สวัสดีค่ะทุกคนพบกับลิต้าค่ะ แล้วก็รายการใหม่ล่าสุดเลยก็คือลูกฉันเป็นแอร์นั่นเองค่ะ รายการนี้นะคะจะตีแผ่ชีวิตแอร์แล้วก็วงการการบิน ผ่านตัวคุณแม่ของลิต้านั่นเองในภาษาแบบง่ายๆบ้านๆให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย ๆเลยนะคะ เนื่องจากมีคำถามมาหาลิต้าเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะคะ อยากให้ลิต้าสอน อยากให้ลิต้าแบบเล่าให้ฟังนะคะลิต้าก็จะมาเล่าผ่านคุณแม่ดีกว่า เพราะว่าถ้าหากว่าคุณแม่เข้าใจได้ ทุกคนก็จะต้องเข้าใจได้ง่าย ๆ อย่างแน่นอนเลยค่ะ มาเริ่ม อี พี แรกนะคะ หลายๆคนก็ถามลิต้ามาเยอะมากๆว่าพี่คะหนูไม่เคยที่จะขึ้นเครื่องบินเลย แล้วก็ไม่กล้าที่จะขึ้นเครื่องบิน กลัวไปไม่ถูก กลัวไปไม่เป็น แล้วก็กลัวแบบ เจอคนเยอะในสนามบินแล้วเราทำตัวไม่ถูก วันนี้ค่ะ ถือเป็นโอกาสดีเลย เนื่องจากคุณแม่ลิต้ากับคุณพ่อจะไปต่างจังหวัดกันสองคน เราก็เลยจะมาส่งผ่านคุณแม่นะคะ ให้สอนทุกคนว่าจะขึ้นเครื่องบินได้อย่างไง แล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ยังไง เชื่อว่าถ้าหากว่าคุณแม่ของลิต้าทำได้ทุกคนก็จะต้องทำได้ง่ายๆอย่างแน่นอน เดี๋ยวลิต้าก็จะต้องแบบเหมือนไปคุยกับนางก่อนไปพูดว่าเออเราจะต้องทำยังไงไปถึงแล้วไปจุดไหน แล้วก็จะต้องปฏิบัติตัวยังไงในการขึ้นเครื่องบินนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าว่า คุณแม่ของลิต้าจะทำ mission นี้สำเร็จไหม โดยการที่ไปต่างจังหวัดโดยที่ไม่มีลิต้านำทางอีกแล้วนะคะ ไปกับคุณพ่อกันสองคนเราจะเข้าใจได้ไหม จะต้องแบบโทรมาถามเราไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ว่าคุณแม่จะทำได้ไหม เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ลิต้าก็เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ อยู่ในห้องทานข้าวนั่นเองลิต้าก็แอบตั้งกล้องไว้นะคะ ตอนนี้คุณแม่นางก็ไปชงคอลลาเจนมากินอยู่เดี๋ยวนางก็จะเข้ามาทานในห้องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีฟคุณแม่คร่าวๆนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าคุณแม่เขาจะแบบจะกล้าไปไหมจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อร่อยอ่ะ
อ๋อ ต้องเวฟหน่อยก็อร่อย
อะไรอะมา
คอลลาเจน thank you นะคะ ซื้อมาให้
มาแล้ววันมะรืนนะที่มาจะไปต่างจังหวัดสรุปมาไปเองกับปานะ
ไอ้เธอไม่ไปจริงๆเหรอ
ฉันไม่ไป ฉันทำงานไปกันเองได้เปล่าสรุป
อ๋อ ก็ได้นะ ก็จะไปกับป๋าก็ลองดู
เรามากลัวปะเนี่ย
ก็เธอก็จดให้ไง
ดอนเมือง <laughs>
โอเค
เขาได้ใช่ไหม
คิดว่าอย่างนั้นนะ
ตามนั้นขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะมีอะไรโทรมานะจ๊ะ
อืมแต่ จะ โอเค
มาเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะกำลังเตรียมตัว
เปิดเข้าไปนะ
ได้เลย
มาจำได้เปล่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อก็ลูกจดไว้ให้แล้วก็อ่านตามตามที่ลูกจดไว้นั่นแหละครั้งแรกค่ะ
พากันไปดีๆนะ
ไปทางไหนต่อมา
อ๋อ ลิต้าบอกให้ไปเคาน์เตอร์สีแดง แล้วก็ไปยื่นบัตรประชาชน ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ ลิต้าบอกให้เข้าไป ภายในประเทศค่ะ ผู้โดยสารภายในประเทศ ตามโพยก็เขียนไว้ค่ะ
ประตูไปทางไหนมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อลิต้าบอกให้ดูในตั๋วนี้ประตูสี่สิบห้า นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วไปไปกัน เจอแล้วเจอแล้วประตูสี่สิบห้า มาห้องน้ำ เราต้องฉี่ให้เรียบร้อยลูกบอกแยกกันเข้าห้องน้ำก่อน
โอเค มาแบบนี้ตลอดเลยนะ เห็นพวกนี้ไม่ได้เลยนะ ต้องแวะตลอด
ก็ดูราคาก่อนสิป๋าดูดิสามชิ้นร้อยเลยเนี่ย อืมน่ารักจังเลยสามตัวร้อยดูสิ ป้ารอเขาเรียก แปดโมงสี่สิบห้า กระเป๋าเราจะยกขึ้นไปนะคะ อย่าให้ อย่าให้เกินสองใบ แล้วก็อย่าให้เกินเจ็ดกิโล ลูกบอกเราสองคนน่ะว่าห้ามให้แอร์ ยกกระเป๋าให้เราละห้ามให้แอร์ยกกระเป๋าให้เราละห้ามให้แอร์ยกกระเป๋าให้เราเราต้องช่วย ยกกันยกขึ้นไป
ฉันก็ต้องยกช่วยเธออยู่แล้วใช่ไหม
ก็โอเคสิคะ เอาตั๋วบัตรเอาบัตรประชาชนกับตั๋วออกมาลูกบอกเขาจะดูหมายเลขตรงนี้ เอาออกมาเดี๋ยวเราไปกัน
ตั๋วด้วยนะ
อย่าลืมชูตั๋วด้วยพ่อจะขึ้นเครื่องแล้ว รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย ปิดมือถือ รัดเข็มขัดแล้วเราไปกันเลย
เป็นไงบ้างมาถึงที่นี่แล้ว
ก็ ยากเหมือนกันนะคะ ปกติไปเที่ยวทุกครั้งก็เดินตามหลังลูก เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่เดินทางแบบว่า ครั้งแรก ไม่ต้องกลัวค่ะ แม่ยังทำได้เลยค่ะ ใครๆก็ทำได้ ถ้าอยากให้แม่ทำคลิปต่อก็กด ไลค์ กด subscribe
กดอะไรนะ
กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ <laughs> บายบา
บ๊ายบาย
ย
ก็พอลงแท็กซี่อ่ะมามาบอกเขาว่าอาคารสองเพราะเราบินในประเทศใช่ป่ะอาคารสองนะ <laughs> เข้าไปมาก็จะเห็นแบบเหมือนเคาน์เตอร์เยอะๆเยอะๆจำได้ป่ะเออพอไปที่เคาน์เตอร์ไปที่เคาน์เตอร์เสร็จแล้วมาไม่ต้องทำอะไรเลยเอากระเป๋าเราอะ ถือไปแล้วก็ยื่นแค่บัตรประชาชนใบเดียวเขาก็จะออกตั๋วเป็นกระดาษให้มามา
อืม ฉันยกเอง ฉันจะยกเองเหรอ
เธอก็ต้องยกเองอยู่แล้ว
ไป ไปไปตรงที่ ไฟจะบิน
อืม
เลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่เออเขาเรียกอะไรนะหมายเลข
ประตูเกต
ประตูเออประตูโน่นประตูนี่ก็แค่นี้แล้วก็เราก็ไปนั่งรวมกลุ่มกับคนที่จะเดินไปกับเราใช่ไหมที่เราก็สังเกตนิดนึงว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่เช็คอินกับเราอ่ะ
คนที่จะขึ้นเครื่องนี้ อ๋อเธอดูเธอจะดูคนที่มารับตั๋วเพราะว่าเธอ
ใช่ ดิดดิดเลยดิดดิดแล้วก็
ใส่ชุด
แล้วก็จะเอาตรงนั้นอ่ะเป็นเป็นส่วนประกอบที่จะไปถึงประตู
เออ เออเป็นเทคนิคประจำตัวเออ่
ใช <laughs>